พิธามองทักษิณกลับไทยเป็นสิทธิชอบธรรม หวังได้นายกที่คนยอมรับ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สำนักข่าวรายงานว่า พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้สัมภาษณ์กรณีการกลับมาของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ จะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จหรือไม่อย่างไร โดยนายพิธากล่าวว่า ส่วนตัวมองว่าไม่เกี่ยวกัน การกลับมาของคุณทักษิณเป็นสิทธิของพลเมืองที่ชอบธรรม ที่จะเข้าสู่กระบวนการอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม ดังนั้นก็หมายถึงผู้ลี้ภัยทางการเมืองก็ควรที่จะได้รับสิทธิเท่าเทียมกัน ส่วนการจะได้เป็นนายกเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ตนก็หวังว่าจะได้นายกที่ประชาชนได้รับการยอมรับ คงเป็นกระบวนการที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน แต่ก็ขอให้นึกถึงประชาชนให้มาก นึกถึงเรื่องของระบบมากกว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งเมื่อถามถึงประเมินหรือไม่ว่าทำไมนายทักษิณต้องเลือกกลับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ซึ่งเป็นวันโหวตนายก นายพิธาตอบว่าไม่ได้ประเมินอะไร เมื่อถามว่าวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ กระบวนการเลือกนายกจะจบหรือไม่ นายพิธากล่าวว่ายังไม่ได้ติดตามเท่าไหร่ ก็คงต้องดูและได้ติดตามจากข่าว ไม่ต่างจากสื่อมวลชนและประชาชนที่ว่าในเรื่องของสภาล่างรวบรวมเสียง สามร้อยสิบสี่ เสียง แล้วยังต้องรอทางวุฒิสภาอยู่ดีตนคิดว่าการเมืองตอนนี้เป็นรายวันเลยแหละ อย่างตอนที่เป็นช่วงเวลาของผมก็ทำงานกันมาเป็นเดือนๆ แต่สุดท้ายแล้วภายในวันสองวันก็มีอะไรที่ไม่คาดฝัน ก็คงต้องคอยประเมินกันเป็นชั่วโมง ถ้าไม่เป็นชั่วโมงก็คงเป็นวัน เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ในการเลือกนายกในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้ จะมีการเล่นเกมอะไรเกิดขึ้นอีกในสภานายพิธากล่าวว่าก็หวังว่าจะเป็นกระบวนการที่บริสุทธิ์ยุติธรรม คล้ายๆกับที่เป็นช่วงเวลาของตนเอง เพราะเป็นเรื่องของระบบมากกว่าคนคนหนึ่ง นโยบายนโยบายหนึ่ง ส่วนกรณีที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ทักว่านายพิธาเป็นนายกอีกสิบปีก็ยังไม่สาย นายพิธากล่าวว่าก็ทำให้เต็มที่ตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ และต่อไปข้างหน้าอีกสิบปีก็จะทำให้ทุกวันขณะที่มติของพรรคก้าวไกลในการโหวตนายกจะเป็นการงดออกเสียงหรือไม่เห็นชอบ นายพิธาระบุว่ารู้สึกว่านายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะประธานวิปของพรรคให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม จะมีการประชุม แต่ตนเองยังไม่ได้คุยกับนายปกรณ์วุฒิ เพราะลงพื้นที่หาเสียงตั้งแต่เช้าว่าจะให้ประชุมสสยังไง ส่วนทิศทางจะเป็นยังไงนั้น นายพิธากล่าวว่าก็คงไม่โหวตเห็นชอบให้กับรัฐบาลที่ข้ามขั้ว แต่จะงดออกเสียงหรือไม่เห็นชอบ อย่างไรก็ขอที่ประชุมและขอมติจากที่ประชุมสสอีกครั้ง พร้อมย้ำว่าส่วนตัวยังไม่ได้พูดคุยกับนายประกรณ์วุฒิ เห็นจากสื่อที่ให้สัมภาษณ์เช่นกัน ทั้งนี้ตนเองก็คงจะเข้าร่วมประชุมด้วย เพราะจะเดินทางกลับหลังเสร็จภารกิจในวันนี้